สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ทักทายตาต้า ลำเพลิน OFFiCIAL นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมง 10 นาทีนะครับ ตาตั้งนาฬิกาปลุกตอนตี 5 นะครับ เพื่อสิตื่นมาเบิ่งบรรยากาศวิวต่างๆ พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเราจะแพนให้เบิ่งดีกว่า ติ๊กตอก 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 นี่นะครับ สดๆ เลย ครับพี่น้อง อันนั้นน่าจะเป็นแพ เป็นพัทยาน้อยไหมครับ แม่นบ่ ตาก็บ่แน่ใจ กลางๆ น้ำพุ้นน่ะสิหาปลานะครับ มึง อันนี้คือเต็นท์กระโจมที่อยู่หน้าน้ำนะครับ ทางพุ้นสิเป็นอันเต็นท์สนามหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เดินไปดู เมื่อคืนตาพาย่างมาแล้วรอบหนึ่งนะครับผม ตรงนั้นจะเป็นอะไรนะ เขาเรียก มันฟีลเหมือนท่าเรือครับ มันถ้าพูดได้สิ เล่นเจ็ตสกี หรือขี่นั่นนู่นนี่นะฮะ งดใช้เสียงหลังเวลา 4 ทุ่มถึง 9 โมงเช้า รักษาความสะอาด คาเฟ่ คันทรีแคมป์ เดี๋ยวสักพัก 7 โมงก็จะมีอาหารเช้า อาหารเช้านะครับ จะมากินข้าว ตรงนี้ว่ามันเดินไปได้ไหมอ่ะ เขาห้ามไปหรือเขาให้ไปได้ <laughs> ตกน้ำนี่เฮ็ดจั่งใดหั่น ว่ายน้ำบ่เป็น ว่ายน้ำบ่เป็นได้พี่น้องแต่ว่า แบบ มีเทื่อนึง โอ้โอ้ มีเทื่อนึงตาเคยไปงานนั่นภูเก็ตครับ ร้องเพลงไปร้องเพลงกับแอนกับเพื่อน อีก ประมาณนั้น โอ้ยมันโยก <laughs> ไปภูเก็ตไปร้องเพลงกับแอนกับเพื่อนประมาณ เจ็ดไปทั้งหมด7 คนครับ ต้ากับแอนไปร้องเพลงแล้วก็เพื่อนอีก โอ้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  นอกนั้นที่เหลือไปเต้น นะครับอ๋อนี่ไงมันก็มีแบบนี้ โอ้ย อากาศดีแท้ แต่วันที่นี่พอไปถึงแบบเราก็เลยซื้อทริปเที่ยว1 วันหลังจากทำงานเสร็จนะครับ พ่อไปหวดแล้ว กับเขากับพาขี่เรือไปนะครับ พายเรือไป ไปหอดกลางทะเลเขาก็ปล่อยแล้วเขาก็แจก เขาเรียกอะไร แจกอันนั้นไหมออกซิเจนบ่หรืออะไรไม่รู้อ่ะไม่ใช่ถังออกซิเจนหรอกแต่ว่าเป็นหน้ากากกับแนว ซ่อนหายใจไหมครับ กับชูชีพ ทุกคนนี่กระโดดลงไปแบบ <laughs> แต่วันเช้าอรดีนี่ เราย่านน้ำเรากลับมาลงน้ำมูแต่ว่าซื้อชุดว่ายน้ำคือซื้อไป3 ชุด <laughs> แต่ไม่ได้ใส่สักชุด ถือว่าคุ้มมากๆเลยครับอยากไปอีกมากๆทะเลอันดามันครับสวย งามมีดีน้ำมันเป็นสีฟ้าเลยไหมแต่บ่ทันมีโอกาสได้ไป <laughs> เพราะว่ามันแพง พี่น้องได้ยินเสียงน้ำกระทบบ่ นะครับเวลา มาชาร์จแบตให้เจ้าของครับ ก่อน ว้าว ก่อนจะกลับไปสู่งานแล้วก็กลับไปเกี่ยวข้าว เดี๋ยวไม่รู้ว่าเขาให้ อ๋อมันไปได้แต่ว่าน้ำมันขึ้น อ๋อ ไม่รู้ว่าเขาให้เดินไปฝั่งนู้นไหมครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปให้แบบ จนสุดเลย โอ้ ปากแตกลุ่มปากแตกไม่รู้พ่นเบิง ที่แรกอาจจะไปพักอีกหม่องหนึ่งครับจะไปพัก อีกที่หนึ่งแต่ว่ามันเต็ม พอมันเต็มเราก็ ไปเดิน มุมนี้ดีกว่าเนาะ พอมันเต็มแล้วเออ ต้องหาอีกที่หนึ่งพอมันต้องใจอยากมากหรอ นะครับผม สองอันนี้ ก็จะคนละราคานะครับเพราะอันนี้อยู่ใกล้น้ำกว่า เนี่ยจะเป็นอีกราคาหนึ่ง แต่ว่า ถ้าจองอันนี้ไม่ทันเพราะตื่นมามันจะได้แบบเห็นวิวสวยๆ นั่งคนเดียวแล้วมองกระจกที่สะท้อนแสงจันทร์วันเพ็ญ โดดเดี่ยวกับความเหงา อ่ะเดินไปดูนู่นดีกว่า กสิบอกน้ำพี่น้องไปพลางๆ หลังจากกลับบ้านแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่า ต้า ก็สิออกไปนอนอยู่สวนครับที่ตาเคยโพสต์ลงนะครับ แล้วก็ มันก็จะไม่มีสัญญาณไม่ค่อยมีสัญญาณ ตาอาจจะได้หายไปจากโซเชียลประมาณ 2-3 มื้อแต่ว่าก็บ่ได้หายแบบเลย ไม่ได้หายไปเลยนะครับก็ยังแบบ ก็อาจสิทานก็สิถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งแหละเกี่ยวข้าวให้พี่น้องเบิ่งสวนเบิ่งหยัง นะครับ แต่ว่าก็จะได้แบบเอากลับเข้ามาอัพ ในเมืองบ้างยามเขามาซื้อของอยู่ในบ้านจังซี้ไหมครับ <laughs> โอ้ตะลิโตนบ่ เพราะค่อนข้างที่จะบ่มีสัญญาณทั้ง True ทั้ง AIS นะครับ เพราะว่าค่อนข้างอยู่ลึก เพราะตามอยากมีโปรแกรมแต่อยากเฮ็ดแบบมันเป็นสวนนะครับ เอาหมาเห่าเรา หมาเห่าทำไม ไม่เอาไม่กัด น้องเห่าเฉยๆเพราะเราใส่เสื้อโค้ทแล้วก็แมส นี่ฝั่งนี้ โอ้ย ไม่อยากโอ้ยเรา ปาร์ตี้ ตอนนี้ว่าเมื่อคืน <laughs> มีสมุน ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ อุ้ยมาเยอะเลย ล่าสุด เหมือนน้องหิวอะครับแล้วก็แล่น มาแล้วก็ญาติกัน นี่ครับ ต่างคนต่างก็ติ่งชา โอ้โหเรียกบู คือจังรู้สึกผิดนี่แหละ <laughs> ว่าสิหยอกอีกตัวหนึ่งแต่ว่า มันห่วงกัน นี่คือตาตั้งใจไว้แล้วนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ว่า จะตื่นแต่เช้ามาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งหุ้ย นะครับแต่ตื่นเช้านี้แต่ไม่กลับตี 5:30มาอาบน้ำไม่ได้ผมยังเปียกอยู่นี่ และอากาศคือเย็นมากลมเบิ่งได้ใส่เสื้อ ตอนนี้เห็นอันนึงพี่น้องไม่รู้ว่าเขาจะให้ขึ้นไหม เดี๋ยวสิพาขึ้นไปดีกว่า นี่นะครับ เป็นลาน อ๋ออันนี้จะเป็นห้องน้ำรวมสำหรับคนที่เอาเต็นท์มากางก็เอามากางได้นะครับแต่ว่า มันอุปกรณ์ก็หายหมดแล้วแล้วบ่ได้เอามากางนะครับ มันมีโรงเพาะหมาเราอยู่นู่น สัญลักษณ์กับสีไข่นกแก้วนะจังหน่อย <laughs> ถ้าพูดได้เป็น FC นกแก้วนะครับอ๋อตรงนี้มีที่ถ่ายรูปมีชิงช้า ขึ้นไปได้ไหมอ่ะ ซิเมียนงูเงี้ยวเกี่ยวคอป่ะนี่ มีนอนป่ะนี่ ว่าตายานนอน เขาไม่ได้บอกว่าห้ามขึ้นนะฮะ ขึ้นไปเลยพี่น้อง เย็นๆนะฮะ อันนี้มันเป็นโรงงานอีหยังแต่คืออยากหูแถว น้ำแข็งเหรอไม่ใช่ จะมีถังน้ำแข็ง แอบโอ้โห ดูแล้ว สวยจัง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิวนะครับ เฮ้ยพี่น้อง บุญ จะบอกว่าอากาศสดชื่นแห้งครับ นี่แหละเนาะที่เพิ่นว่าที่โบราณเพิ่นว่าตื่นเช้าสิได้ อิหยังหลายกว่าหมู่สิมีโอกาส ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายกว่าหมู่อย่างเช่นแบบ ได้อากาศบริสุทธิ์ ได้เฮ็ดเวียก หลายกว่า ได้ไปหั้นไปนี่ก่อนหมู่มีหยังก็สิได้ก่อนได้กินข้าวก่อน คล้ายๆกับคำว่าโอกาสเป็นของคนที่พร้อมเสมอครับ ประมาณนั้นนะครับผม มันอาหารเช้ายังไม่เปิดเขาเปิด7 โมงมันมีคนที่หิวกว่าตาอีก ไปย่างดอมๆมองๆอยู่หม้องศูนย์อาหารแล้ว ว่าแม่นเราหิวผู้เดียว แต่ถ้าจากตรงเนี้ย ขับรถออกไปเซเว่นก็ประมาณ4 กิโลครับไปกลับก็8 กิโลแต่ว่าในความ เราต้องใช้สวัสดิการของเฮานะครับเขาเป็นสวัสดิการอาหารเช้า ทุกท่านนะครับ เราต้องรักษาสิทธินั้นนะฮะ บ้านนี้อันนี้ที่ตาพาพี่น้องย่างไปเบิ่งเมื่อกี้นี่ แต่บ่แน่ใจว่ามันเขาเอิ้นว่าพัทยาน้อยมันน้อยจั่งซี้ติ หรือว่ามันมีเลาะๆๆๆไปฝั่งนู้นด้วยเยอะๆ เพราะตาอยู่อุบลเรียนที่อุบลมาตาบ่เคยมาพัทยาน้อยเลยพี่น้อง บ่เคยมาอำเภอ อาจจะเคยมาอำเภอสิรินธรขี่รถผ่านเนี่ยจั่งซี้ครับแต่ว่าบ่เคยมาเที่ยวพัทยาน้อยเพราะว่า เรื่องชื่อลือชาเรื่องแบบว่า ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับ ตอนนั้นเราก็ยังเรียนหนังสืออยู่ก็เฮ็ดงานไปนำ เรียนไปนำมันก็บ่ทันได้มีเงิน เลยบ่ได้มานะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นเขื่อนสิรินธรหรือว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เขื่อนน่ะล่ะเขื่อนสิรินธรเนี่ยล่ะ ริมเขื่อนแต่ พอมันยาวไปพู้น อีกที่หนึ่งที่อยากพาไปก็คือผาโศกพี่น้อง ผาโศกคืออยากไปมากแต่ว่าทางไปก็ค่อนข้างลำบาก นิดนึงนะครับแต่ว่าวิวแล้วก็ธรรมชาติข้างบนนี้บอกได้เลยว่าคุ้มนะครับผม ซึ่งล่าสุดเนี่ย พี่ละน้อยอ่ะ ชวน ไป ถ้ำภูลังกาหลังจากไลฟ์19 20เสร็จ ก็จะปรึกษากันกับรถเมล์ กับเอ กับป่ายกับพี่เป๋า กับจัง ว่าเดี๋ยวเราไปภูลังกากันไป ไหว้ปู่อือลือนะครับผม ไปขึ้นเขา นะครับ เพราะเรา เที่ยวแบบที่มันสบายๆเยอะแล้วนะเราอยากไปแบบ adventure บ้าง <laughs> ครับพี่น้อง กะตื่นเช้านะครับพาไปเบิ่งวิวไปเบิ่งบรรยากาศงามๆเสียงลม เพราะมันเป็นบ้านพักตากอากาศ <laughs> พัทยาน้อยจริงด้วย นะครับผมกะ ถือว่าชาร์จแบต ร่างกายได้อีกระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าหลังจากที่ ทำงานมานะครับแล้วก็เมื่อยกับอิหยังหลายๆเรื่องนะครับผม ชื่นใจ แต่ว่าสิชื่นใจกว่านี้อีกพี่น้อง เพราะว่าสิได้กลับบ้านไปพ้อหน้าแม่ หน้าหลาน หน้ายาย หน้าน้านะครับผม กลับไปหนาวกว่านี้อีกแน่นอน เพราะว่ามันสิเป็นทุ่งนายามเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้อง ก็สิลม สิไปออกไปนอนนานะครับผม สิไปให้อาหารกบ เดี๋ยวพี่น้องถ่าเบิ่งเด้อ <laughs> เอาละครับ คลิปนี้เดี๋ยวตาไปเตรียมตัวไปกินอาหารเช้านะครับผม ที่ทางที่พัก บ้านพักเขาเตรียมไว้ให้นะครับผม แล้วก็น่าสิเดินทางเข้าเมืองสายๆ จักหน่อยนะครับ ตอนนี้ลุ้นอยู่ว่าเขาสิปรับบ่ เพราะว่าเมื่อคืนเนี้ยมันไม่มีที่รองถาดหมูกระทะครับ แล้วก็เลยตั้งบนโต๊ะ มันก็เลยเป็นรอยดำๆ บนโต๊ะ คันเขาปรับนี่พี่น้อง ส่งอันค่าน้ำมันตาแหน่เด้อ <laughs> ที่พักก็ไปเบิดแล้ว ถ้าปรับอีกคือไม่ได้มัดจำคืนนะครับผม เขาน่าจะหักค่าเสียหาย ต้องลุ้นเบิ่งว่าตอนเช็คเอาท์เขาสิว่าจั่งใดนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับผม ไว้พ้อกัน อาจสิพ้อกันอยู่นา ตาก็สิมีรูปบรรยากาศดีๆ อัพให้ดูนะครับ ติดตามได้ในเฟซบุ๊กนะครับ ชื่อเฟซบุ๊กว่า ตาต้าธนาทิพย์นะครับผม เข้าไปเบิ่งนะครับผม ตาสิอัพรูปฟีลดีๆ ให้เบิ่งนะครับ บางเทื่อได้จอด ผ่านหม่องใดงามๆ ก็สิจอดถ่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ตาต้า ลำเพลิน OFFiCIAL นะครับ ดันให้ถึง 9,000 นะครับพี่น้อง ตอนนี้ 8,400 คนแล้ว เพราะว่าต้าห่างหายไปนานเป็นปีเลยก็ว่าได้นะครับผม แต่กลับมาแล้ว ก็สิทยอยลงคลิปเรื่อยๆ พี่น้อง เข้ามาเบิ่ง ช่วยสนับสนุนบักหล้าแหน่เด้อ <laughs> บ๊ายบายครับ